สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพบกับสาวหวึ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ไล่อันซั่วข้าวปุ้นจ้าพี่น้องซั่วข้าวปุ้นใส่เห็ดฟางจ้ะ ซั่วข้าวปุ้นใส่เห็ดฟางแล้วก็ใส่อันอิหยังนะ อันใส่ปลาทูจ้ะพี่น้องปลาทูทอด พี่น้องยำอันบ่แม่นยำหรือสิเอิ้นยำก็ได้บ่นะ <laughs> มันเป็นหลายๆอย่างเลยอะ ไอ้นั่น ซั่วข้าวปุ้นโลนึงพี่น้องสิสิกินเบิดบ่ฮึบัดทีนี้ รู้ โอ้อลังการมากเลยจ้ะ ผัก ผักมาเป็นสวน ผักมาเป็นสวนคือเก่าพี่น้องจ้ามายามใดกะมาพร้อมฟ้าพร้อมฝนจ้ะ สิกินยามใดกะฝนมายามนั้นจ้ะพี่น้อง กินอยู่ในบ้านเลยจ้ะในครัวเลย มาเลยมาเลยกินน้ำสาวหวึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามามามาสวัสดีเด้อพี่น้องทั้งอันฝั่งไทยฝั่งลาว มากินน้ำสาวหวึ่งเด้อจ้าเด้อ เอื่อยเอื่อย อยู่เมืองนอกน้ำจ้ะ มาจ้ามา มาแข่งมาแข่งหน่อย มาเคลื่อนหน่อย เอาเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ ผักมีหลายอย่างเลยเอากินพี่น้องจ้ามา อืม นัวนัวจ้ะพี่น้อง นัวน้ำปลาแดก สุดยอด อืม หิวข้าวนำจ้ะ น้ำมะเขือหน่อยมะเขือใหญ่ เขามาเขามากินน้ำชาบูเลยจ้ะ ดูอยู่ว่าพี่น้องว่ากินบ่เบิดดอกจากคนเดียวกับปุ่นเป็นโด อืม อืมแซ่บอะ ใส่เห็ดฟางหน่อยๆจ้ะพี่น้องเอามาต้มใส่น้ำปลาแดก แซ่บ ใส่ทั้งพริกซอยใส่ทั้งพริกป่นพี่น้อง สดพริกป่น เผ็ดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่เผ็ดหลาย อืม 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 ให้ฟังหลอกหน่อยนะจ๊ะ ใส่ปลาทูทอดตัวหนึ่ง แซ่บๆพี่น้องแซ่บเผ็ดจ้ะ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้สาวหวึ่งในเด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวหวึ่งในเด้อจ้า เข้ามาสาวหวึ่งตามไป ส่งเพื่อนๆสาวหวึ่งเบิ่งเบิ่งจบทุกคลิปจ้ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่อาจสิช้าแน่จ้ะพี่น้อง ไปไวเดี๋ยวสิไปกดติดตามเดี๋ยวซับมันสิหลุดจ้ะ ใจเย็นๆเด้อจ้าทุกคน อืม นัวน้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง เบาแล้วก็สาวหวึ่งส่วนมากสาวหวึ่งไปหาเพื่อน สาวหวึ่งเบิ่งให้จบเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ คอยกดไลค์กดติดตาม เพื่อนใหม่ๆจ้ะเพื่อนเก่าเพื่อนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแบบว่าหลายนาทียี่สิบกว่านาทีขึ้นไปอาจสิเบิ่งบ่จบจังซี่จ้ะอาจสิได้จักสิบ สิบกว่านาที แต่ก็ เบิ่ง เพราะว่า อยากให้เพื่อนๆได้เวลาเนาะจ้ะ ทุกคนเฮ็ด YouTube ก็อยากได้คนติดตามอยากได้เวลาจ้ะพี่น้อง โอ้ย คันจมูกคันดังมองนี่เพื่อน เขามาขายหน้าบ้านทุกมื้อจ้ะพี่น้อง แก้วละยี่สิบบาท ซื้อแต่แก้วสิบห้าจนตอนนี้ยี่สิบบาทแล้วจ้ะ แก้วละยี่สิบบาทแล้ว ซื้อเพิ่นประจำเพิ่นบอกว่า มันบ่มันบ่ขึ้นดอกเพิ่นเอา สิบห้าบาทสิบห้าบาทว่าซั่น แต่ก็เลยบอกโอ้ยเอาไปเลยจ้ะ ยี่สิบบาทเนาะยี่สิบบาทก็ว่าถูกแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วก็ อ้ายเพิ่นก็มาส่งให้ฮอดบ้านเลยจ้ะ บริการดี มาขายอยู่หน้าเฮือนยังเอาของมาฮอดให้ฮอดหน้าเฮือนเลยจ้ะ <laughs> บางทีบ่ได้ลงไปเนาะ อืม ไปจะกินของข้อยแล้วบัดทีนี้ ผู้ชายอยู่เฮือนเพิ่นบ่กินนำเจ้าหรอกจ้ะแบบนี้ อาหารอิหยังบ้านเฮาอีสาน แฟนหนูเพิ่นบ่ค่อยกินจ้ะ เผ็ดครับพี่น้อง มาสามสุดท้ายคือเผ็ดแถวละบัดทีนี้ สุดท้ายถือพริกแล้วจ้ะ อ้าย คำสุดท้าย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง แบบยังผิดพลาดแบบได้ก่อน สาว หวึ่งก็ขอโทษขออภัยนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้สาว หวึ่งในด้วยจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ